เฮ็ดดีน้ำสู่อย่างสวยน้ำสู่อย่างยังมีน้ำตา
เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางต่อ โรงแรมนี้มีอาหารเช้าให้ด้วยครับ บุฟเฟ่กินเยอะเลย เส้นทางไป บึงโขงหลงครับ หลังจากติวเสร็จจาก เต่างอย เรามาเข้าสกลนครแล้วก็ มาเลี้ยวตรงอำเภอพรรณานิคมนะฮะ เส้นนี้จะเป็นเป็นเส้นที่ไปอากาศอำนวย ก็ เดี๋ยวดู ว่ามันจะไปทะลุไหน <laughs> ฝนกำลังตกปรอยๆนะฮะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้ว เริ่มมืดๆ ถึงที่พักแล้วครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างหนักเลย น้ำจะท่วมหรือเปล่าไม่รู้ กินข้าว อันนี้สำหรับมื้อเช้า